Thinking of you.
เดี๋ยวลบอันนี้นะ
It's been a while since I have even heard from you. I should just a little live 'cause I
เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
exactly where it lands, but I
สวัสดีค่ะสาวๆได้ยินเสียงกันไหมเอ่ยใครได้ยินเสียงนะคะกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
each time.
ได้ยินเสียงไหมเอ่ย
That thing that you like, and then we go
เสียงชัดเจนไหมคะได้ยินเสียงพี่ทิกเกอร์ไหมคะถ้าใครได้ยินเสียงแล้วนะคะเข้ากันมาแล้วก็ กดไลค์หน่อย กดไลค์หรือว่าส่งสติกเกอร์ส่งสัญญาณให้พี่ทิกเกอร์ได้รู้หน่อยค่ะว่ามีคนเข้ามาแล้วนะคะ
Tight little skirt, and when we go
เดี๋ยวรอสาวๆรอเพื่อนๆเข้ามากันก่อนนะคะ รอแป๊บหนึ่ง
out of style.
เข้ามาแล้วนะคะ3 user นะคะ
Wild eyes on the road. Oh yeah.
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
Lights are off, they say in all this cold.
ถ้าเห็นสีชมพูนะคะ FoodPanda กับ Beauty Buffet นะคะนั่นแสดงว่าวันนี้พี่ทิกเกอร์ก็จะเข้ามาไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องของ FoodPanda ใครอยากรู้หรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะคะวันนี้เราเข้ามาดูในไลฟ์หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะเข้ามาแล้วก็ส่งสติกเกอร์บอกพี่ทักทายพี่ทิกเกอร์กันก่อนได้นะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆ เข้ามาแล้วกดไลค์นะคะหรือว่าแท็กเพื่อนๆเข้ามาดูกันเยอะๆกันหน่อย ช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกด้วยสาขาไหนมีลูกค้าหรือว่าเงียบเหงายังไงนะคะมาพูดคุยกับพี่ทิกเกอร์ก่อนได้นะลูก เข้ามาแล้วนะคะ5 user นั่นเอง ค่ะ โอเค เสียงชัดไหมนะ ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสาวๆวันนี้มาเจอกับพี่ทิกเกอร์นะคะพี่ทิกเกอร์ก็มีเทคนิคหรือว่ามีขั้นตอนดีๆเกี่ยวกับ FoodPanda วันนี้เราจะมาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันกันแล้วก็จะมาพูดคุยกันนั่นเองค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการรับออเดอร์ของ FoodPanda เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะสาวๆว่าตั้งแต่วันที่ 20 ที่ผ่านมานะคะ Beauty Buffet ได้ทำการเปิดการขายใน FoodPanda อย่างเป็นทางการนะคะเป็นยังไงบ้างสาวๆมีออเดอร์กันเข้ามาหรือยังคะใครมีออเดอร์บ้างแล้วมาแชร์มาแบ่งปันกันได้นะลูกหนูรับออเดอร์ยังไงนะคะหรือว่าปิดการขายยังไงนะคะขั้นตอนเป็นยังไงบ้างหนูมาแชร์ได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะสาวๆซึ่ง ในเรื่องของการขายนะคะ Beauty Buffet กับ FoodPanda อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ถือว่าเขาเรียกว่าเป็น New Normal เนาะเป็น New Normal เป็นครั้งแรกของ FoodPanda และเป็นครั้งแรกของ Beauty Buffet อีกด้วยนะคะ เป็นธรรมดาค่ะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราเพิ่งเริ่มทำนะคะ มันก็จะค่อยๆฝึกฝน ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ จากที่ผ่านมานะคะ วันที่ 20 ที่ผ่านมา ก็จะมีจากหลาย ๆคำถามเข้ามาจากทาง IT หรือว่าจากทางพี่ๆ SD ทางพี่ฝ่ายฝึกอบรมนะคะ ก็จะมีคำถามมาเยอะแยะมากมายเลย วันนี้ใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวพี่จะไปหาคำตอบมาให้ หลาย ๆ คนนะคะทำการขายแล้วใน FoodPanda ถูกไหมคะสาวๆ ขายแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ออเดอร์มีเท่าไหร่บ้างแล้วนะคะ มาแชร์กันได้เลย แต่ยังมีอีกหลาย ๆ สาขาหรือว่าน้องๆบางคนนะคะ ที่หนูก็ยังแบบยังงงๆ เอ๊ะ พี่ทิกเกอร์เข้ายังไงพี่คะ เน็ตมันไม่ต่อมันไม่ได้ เน็ตต่อยังไงคะพี่ แล้วหนูติดตั้งแล้วยังไงต่อคะพี่ 1 2 3 4 หนูรับออเดอร์มาแล้ว แล้วหนูต้องกดตรงไหนบ้าง หนูตีบิลยังไงบ้าง วันนี้แหละพี่ทิกเกอร์นะคะ จะมาแชร์ขั้นตอนการตีบิลให้สาวๆได้ฟังนะคะ ให้สาวๆได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนไปพร้อมๆกันเนาะ หรือว่าตอนนี้นะคะใครที่ ยังไม่สะดวกนะคะ ที่จะมาดูแล้วก็สามารถดูย้อนหลังกันได้ ไลฟ์นี้ก็ยังอยู่นะคะสาวๆ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูถึงขั้นตอนการตีบิลในโปรแกรมโพสต์พี่ทิกเกอร์จะมีเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ให้ดูกันก่อน จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานแท็บเล็ตแล้วก็การจัดการออเดอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งเครื่องแท็บเล็ตนะคะ หลังจากที่ร้านค้านะคะ ได้รับแท็บเล็ตมาแล้ว ให้ร้านค้ากดปุ่ม power key ค่ะ เพื่อทำการเปิดเครื่อง หลังจากที่เปิดเครื่องแล้วนะคะ ให้กดเข้าไปที่ setting ค่ะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ถ้า Wi-Fi เชื่อมต่อสำเร็จนะคะ มันจะขึ้นเป็นรูปเครื่องหมายสามเหลี่ยมอยู่ที่ด้านบนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาเชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธค่ะ ตัวบลูทูธตรงนี้นะคะ จะเชื่อมต่อกับตัวของปรินเตอร์ของแท็บเล็ตนะคะ แล้วเลื่อนลงมาที่ Inner Printer กดให้เป็น Connecting เสร็จแล้วกลับไปที่หน้าจอหลักค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มติดตั้งในส่วนของแอปทำการขายนั่นคือ Godoy นะคะ กดเข้าไปที่ Godoy ได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาปุ๊บนะคะ มันจะมีคำว่า allow กับ deny ให้กดเป็น allow ค่ะ เสร็จแล้วให้เลือกเป็น allow อีกหนึ่งรอบนะคะ เลือกประเทศเป็นประเทศไทยค่ะ กด Get Start ค่ะ หลังจากนั้นให้เลือกเป็น Try Again ค่ะ กด Awesome ค่ะ Next ค่ะ Next อีกทีหนึ่งค่ะ Let's Start ค่ะ การติดตั้งแอปพลิเคชันทำการขาย GoDroid จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ จากนั้นให้เราเลือกเปลี่ยนภาษานะคะ กดไปที่ขีด3ขีด ลงมาที่ Setting ค่ะ เลือก Language ค่ะ เลือกเป็นภาษาไทยค่ะ ต่อมานะคะ สิ่งแรกที่ร้านต้องทำหลังจากที่ร้านเริ่มทำการขายทุกวันนะคะ คือให้เรากดไปที่ขีด3ขีดแล้วไปที่เมนูค่ะ เลือกทำการตรวจสอบเมนูนะคะ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นหน้าของหมวดหมู่ของอาหาร ให้เราเลือกเข้าไปที่หมวดหมู่ของอาหารที่เราต้องการนะคะ ตรวจสอบเมนูว่าสิ่งไหนที่เราไม่ต้องการขาย ให้เราเลือกกดปิด วิธีการกดปิดเฉพาะเมนูอาหารนะคะ ให้เลือกไปที่เครื่องหมายติ๊กถูกค่ะ จะมีไอคอนขึ้นมานะคะ เป็นปิดรับออเดอร์ ปิดรับออเดอร์ตรงนี้นะคะ เราเลือกปิดได้ 1 วัน คือ 24 ชั่วโมง พอวันรุ่งขึ้น เมนูอาหารตรงนี้จะกลับมาสามารถออนไลน์เป็นปกติค่ะ ในส่วนของไอคอนปิดการใช้งานนะคะ ตรงนี้หมายความว่าเมนูจะถูกปิดถาวร จนกว่าเราจะเป็นคนควบคุมให้เมนูเปิดออนไลน์นะคะ ตรงนี้จะปิดเฉพาะเมนูอาหาร แต่หน้าร้านยังคงเปิดทำการขายได้เป็นปกตินะคะ ต่อไปจะไปสอนวิธีการปิดหน้าร้านนะคะ วิธีการปิดหน้าร้านเราสามารถปิดด้วยตัวเองได้เลย อยู่ที่ด้านขวาบนนะคะ ที่คำว่าเปิด กดลงมาที่คำว่าเปิดค่ะ สถานะเปลี่ยนเป็นกำลังยุ่ง หมายความว่าร้านค้าจะปิดสถานะออนไลน์ 30 นาที ช่วงนี้ที่ร้านกำลังยุ่ง เราสามารถเคลียร์ออเดอร์ที่หน้าร้าน หรือว่าออเดอร์ที่ค้างอยู่ในแท็บเล็ตได้เลยนะคะ เมื่อร้านต้องการที่จะเปิดหน้าร้านอีกครั้ง ให้ร้านกดไปที่ด้านปุ่มขวาบน กดที่คำว่าเปิด ในการปิดร้านด้วยตนเอง หากร้านต้องการปิดทำการขายเป็นเวลา 1 วัน ร้านค้าสามารถกดปิดที่ปุ่มขวาบน กดปิด 1 ครั้ง จะขึ้นแจ้งว่าร้านจะเปิดอีกทีในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นหากร้านต้องการปิดร้านมากกว่า 1 วัน ต้องให้ร้านโทรแจ้งไปที่เบอร์ของ call center คือเบอร์ 02-329-5771 ค่ะ หากต้องการเปิดร้านอีกครั้ง ให้เลือกที่มุมขวาบน กดที่คำว่าเปิดอีกครั้ง หลังจากที่ร้านเซตระบบของเมนูเรียบร้อยแล้ว ให้ร้านกดไปที่ขีด3ขีด และมาที่หน้าของออเดอร์ หน้าออเดอร์จะเป็นหน้าที่เรารอให้ลูกค้าสั่งอาหารเข้ามา เมื่อมีลูกค้าสั่งอาหารเข้ามา จะมีสัญลักษณ์ Pre-order Pre-order หมายความว่ามีลูกค้าทำการสั่งอาหารเข้ามา โดยลูกค้าระบุระยะเวลาว่าต้องการรับประทานอาหารตอนไหน ถ้าขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ทางร้านค้ายังไม่ต้องเตรียมอาหารนะคะ เราจะเตรียมอาหารต่อเมื่อมีสัญญาณแจ้งเตือน กดดูออเดอร์ ตรวจสอบรายการอาหาร ถ้าร้านค้ามีอาหารครบทั้งหมด ให้กดไปที่ปุ่มยอมรับ โดยปกติแล้วหากร้านค้ากดไปที่ปุ่มยอมรับ จะมีบิลปริ้นรายการอาหารออกมา หากร้านค้ามีอาหารไม่ครบ หรือหน้าร้านยุ่ง สินค้าหมด ให้ร้านค้าเลือกปฏิเสธที่ปุ่มขวาบน เลือกเหตุผลในการปฏิเสธ เช่น ร้านค้ายุ่งเกินไป หรือสินค้าหมด เมื่อร้านค้ากดปฏิเสธออเดอร์เนื่องจากสินค้าหมด ออเดอร์ทั้งหมดจะถูกยกเลิก ไม่สามารถเลือกยกเลิกทีละรายการอาหารได้ ในส่วนของการตรวจสอบรายงานการขายของร้าน ร้านสามารถกดไปที่ขีด3ขีด และลงมาที่ออเดอร์ล่าสุด หน้าออเดอร์ล่าสุดตรงนี้เป็นหน้าที่รวมรายงานการขายของร้านตั้งแต่วันนี้หรือเมื่อวาน
สำหรับหน้านี้ไม่สามารถเช็คยอดขายสุทธิได้นะคะ เพราะจะรวมทั้งยอดที่เราปฏิเสธ และหักส่วนลดที่ลูกค้าใช้เข้ามา ร้านค้าสามารถเช็คยอดขายได้จากเว็บไซต์ ที่พนักงานจะจัดส่งให้ทางอีเมลค่ะ
หน้าต่างของรายงานการขายจะประกอบด้วยเลขของออเดอร์ นั่นคือ #27 หมายความว่าเป็นออเดอร์ที่ 27 เวลาที่ไรเดอร์มารับอาหาร ไรเดอร์จะแจ้งกับทางร้านค้าเป็นเลขของออเดอร์ จะไม่แจ้งเป็นรายการอาหารนะคะ ดังนั้นร้านค้าต้องทราบว่าสิ่งที่ร้านค้าทำเป็นเลขของออเดอร์ที่เท่าไหร่ และมีรายการอาหารอะไรบ้าง
หากต้องการปริ้นบิลรายการอาหารเพิ่ม สามารถปริ้นจากหน้านี้ได้เลยนะคะ โดยกดไปที่หมายเลขออเดอร์ที่ต้องการ จากนั้นกดไปที่เครื่องปรินเตอร์มุมขวาบน
ในส่วนของใบเสร็จจะประกอบไปด้วยเลขของออเดอร์ เช่น #27 ชื่อร้านค้า วัน เวลา รหัสออเดอร์ 8 หลัก 4 ตัวหน้าคือรหัสของร้านค้า 4 ตัวหลังคือรหัสของออเดอร์ ชื่อลูกค้า เวลาที่ไรเดอร์จะมารับอาหาร รายการอาหาร ราคารวม กรณีที่ลูกค้าใช้ส่วนลด ตรงนี้ร้านค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะ เนื่องจากทาง FoodPanda จะเป็นผู้รับผิดชอบส่วนลดทั้งหมด อย่าลืมนะคะ เครื่องแท็บเล็ตตัวนี้ต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา ต้องชาร์จแบตไว้ตลอดเวลาในขณะที่ทำการขาย หากเครื่องปริ้นปริ้นไม่ออกให้เข้าไปที่ Setting และตั้งค่าที่บลูทูธอีกหนึ่งรอบ
หากร้านค้าต้องการหยุดทำการขายมากกว่า 1 วัน หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อช่องแชทที่หน้าแท็บเล็ตได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้งานแล้วก็การจัดการออเดอร์นะคะ แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่พี่อยากจะฝากสาวๆก็คืออย่างที่คลิปเขาบอกไว้ว่า ตัวสินค้านะคะ อย่างหน้าร้านเวลาเรายิงออกมามันจะเป็นตัวบาร์โค้ดถูกไหมคะสาวๆ แต่ถ้าเป็นใน FoodPanda เนี่ยจะเป็นรหัส 8 ตัว คือ 4 ตัวแรกเนี่ยจะเป็นรหัสสาขา ส่วน 4 ตัวหลังจะเป็นรหัสออเดอร์ ซึ่งตรงนี้นะคะสาวๆจะต้องจำให้ดีนะว่ารหัสไหนเป็นสินค้าตัวไหนนะคะ อย่าให้สลับกันเด็ดขาด เพราะถ้าสลับกันเมื่อไหร่ สลับผิดชีวิตเปลี่ยนกันเลยนะคะ สาวๆตรงนี้พี่ฝากไว้ด้วยนะคะว่าให้ดูนิดนึงนะคะว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างวันที่ 20 ที่ผ่านมาน้องๆบางสาขานะคะ ก็จะมีคำถามเข้ามาว่า ทาง FoodPanda เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นสำหรับ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ก็คือโหลดแอปมาใหม่นั่นเองนะคะ จะได้โค้ดส่วนลดด้วย 50 บาท เมื่อซื้อสินค้า 100 นะคะ ขั้นต่ำคือ 100 ขึ้นไปจะส่วนลด 50 บาท ตรงนี้นะคะเราไม่ต้องทำอะไรเลย คือทาง FoodPanda เนี่ยจะเป็นคนจัดการในเรื่องส่วนลดตรงนี้ไปสำหรับการตีบิลหน้าสาขาคือตีบิลปกติ นะคะ ตีบิลปกติไปอันเนี้ยหลายๆคนนะคะยังไม่เคลียร์เดี๋ยวพี่จะมาบอกในวันนี้นะคะ หลังจากนี้เมื่อกี้เนี่ยเราอะเปิดเครื่องอะไรเรียบร้อยใช่ไหมคะ รับออเดอร์มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำยังไงบ้างในโปรแกรมโพสเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละขั้นตอนนะคะพี่ติ๊กเกอร์ได้ทำใส่ในสไลด์ไว้ให้แล้วแหละว่าขั้นตอนที่ 1 จนถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะสาวๆหลังจากที่เราอะได้ออเดอร์มาเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ทำการยิงสินค้าที่เราอะได้รับมาจากใน FoodPanda ถูกไหมคะเรายิงสินค้านั้นเข้าโปรแกรมโพสนะคะยิงสินค้าหลังจากนั้นนะคะให้เลือกที่ 3 ขาจรค่ะ หลังจากเลือก 3 ขาจรนะคะเรากด Enter ค่ะ พอกด Enter นะคะ ก็จะเป็นสไลด์ต่อไปนะคะหลังจากกด Enter เสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะไปสู่หน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งคือเป็นหน้าต่างชำระเงินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ โอเค พอหลังจากที่ เรากด Enter ไปปุ๊บนะคะ เราเมื่อกี้เราอยู่ในโปรแกรม Post เนาะให้เราไปเปิดที่โปรแกรม K-Beauty นะคะ เข้าไปโปรแกรม K-Beauty ก่อน เพื่อที่ว่าเราจะไปเปลี่ยนโปรโมชั่นนะคะ เข้าไปที่หัวข้อจัดการโปรโมชั่น เปลี่ยนโปรโมชั่นนะคะ เป็น BBX Food Panda ถ้าเกิดว่าน้องๆอ่ะไม่เปลี่ยนโปรโมชั่น โปรโมชั่นจะไม่เล่นทันทีนะคะ จะกลายเป็นโปรโมชั่นหน้าร้านนะคะ จะต้องแยกให้ออกนะ ระหว่างโปรโมชั่นหน้าร้านกับโปรโมชั่นใน FoodPanda นะคะ หลังจากที่เราเลือกเป็นตัว BBX Food Panda นะคะ แล้วเรากด Enter เสร็จปุ๊บให้เราอ่ะกลับไปที่โปรแกรม Post เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ พอไปที่โปรแกรม Post นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างชำระเงินที่ค้างไว้เมื่อสักครู่นี้ถูกไหมคะ ทีนี้ให้เราอ่ะคลิกไปที่บัตรเครดิต1นะคะ กดเครื่องหมายบวกนะคะ ที่ช่องบัตรเครดิต1นะคะ แล้วก็กด Enter พอกด Enter เสร็จปุ๊บเราจะเห็นว่า หน้าต่างหมายเลขบัตรอ่ะก็จะโชว์ขึ้นมา ตามในภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอหลังจากที่หน้าต่างหมายเลขบัตรโชว์ขึ้นมาปุ๊บ เราก็ทำการใส่เลขที่ออเดอร์เข้าไปค่ะ เลขที่ออเดอร์ก็คือเลขที่ออเดอร์8หลักจากที่เราได้มาจากใน FoodPanda นั่นเองค่ะใส่ลงไปเลยทั้ง 8 หลักโดยที่เราไม่ต้องใส่ขีดนะคะ หลังจากนั้นให้เรากด Enter อีก กด Enter ที่ช่อง รหัสชนิดบัตรนะคะ กด Enter ไปปุ๊บ มันก็จะโชว์เป็นนี่เลย เป็นชนิดบัตรให้เราเลือกนะคะ ก็จะมีแบบ 9 ช่องด้วยกัน ให้เราเลือกช่องที่ 09 FoodPanda แล้วก็กด Enter ค่ะ พอหลังจากเรากด Enter ไปนะคะ นี่เลย มันก็จะโชว์ที่โค้ดนะคะ โค้ด 8 หลักก็โชว์ที่หมายเลขบัตรนะคะ แล้วก็ชนิดบัตรค่ะ เสร็จปุ๊บก็เป็นจำนวนเงินที่ลูกค้าจะต้องชำระนั่นเองค่ะ อันนี้คือถูกต้องแล้วนะ หลังจากนั้นกด Enter อีกรอบหนึ่งค่ะ กด Enter เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็มาดูกันซิว่า ตรงหน้าต่างชำระเงินเนี่ยข้อมูลถูกต้องไหมนะคะ ข้อมูลที่ถูกต้องช่องบัตรเครดิต1นะคะ ก็คือจะเป็นจำนวนเงินที่ลูกค้าจะต้องชำระ เสร็จปุ๊บนะคะ ช่องที่เป็นหมายเลขบัตรก็จะเป็นรหัส 8 หลัก ก็คือเป็นรหัสออเดอร์นั่นเองค่ะ นี่เลย แล้วเราก็ตีบิลออกมาค่ะ หลังจากตีบิลออกมานะคะ มันก็จะเป็นใบเสร็จออกมาประมาณนี้ นะคะใบเสร็จก็จะออกมาในเครื่อง POS นะคะด้านขวามือสุดนะคะก็จะเป็นใบเสร็จที่ออกมาจากในเครื่อง POS ส่วนตรงกลางนะคะใบเสร็จอีกใบหนึ่งก็จะเป็นใบเสร็จที่ออกมาจากในเครื่อง FoodPanda นั่นเองค่ะเราเอาใบเสร็จที่ออกมาจากเครื่อง POS ให้กับทางลูกค้าไปนะคะเราก็เก็บใบเสร็จของ FoodPanda เก็บไว้เป็นหลักฐานนั่นเองค่ะ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะทีนี้ ตรงนี้สาวๆนะคะสาขาไหนที่สงสัยหรือว่า ต้องการที่จะสอบถามยังไงนะคะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยหรือจะโทรสอบถามทางพี่แอเรียลก็ได้ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่อะใน YouTube ในคลิปที่พี่เปิดให้ดูอ่ะเขาจะมีเป็นเบอร์ call center แจ้งไว้อยู่ใช่ไหมคะ เป็นเบอร์ 023295771 023295771 นะคะให้เป็นเบอร์ call center ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะคะลองสอบถามหรือว่าโทรไปที่เบอร์ call center ก่อนได้เลยนะคะหรือว่าจะฝากข้อความไว้ที่ในเครื่องของ FoodPanda เขาจะมีเป็นช่องแชทให้สำหรับสอบถาม call center ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเช่นกันค่ะถ้าเกิดว่าสาวๆมีปัญหาอะไรนะคะเขาจะมีเป็น call center บริการให้กับสาวๆได้ทุกๆตลอด 24 ชั่วโมงและหลายคนนะคะบอกว่าพี่หนูอยู่ร้านคนเดียวทำยังไงดีเวลาหนูไปพักทานข้าวเนี้ยหนูไม่สะดวกที่จะรับออเดอร์เขาจะมีช่องให้หนูปิดรับออเดอร์ถูกไหมคะทุกครึ่งชั่วโมงมันจะขึ้นว่ากำลังยุ่งอยู่ครึ่งชั่วโมงหลายร้านนะคะพัก1ชั่วโมงพอถึงครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บหนูก็กดกำลังยุ่งถ้าตอนนั้นหนูยังทานข้าวไม่เสร็จนะลูกหนูก็มากดกำลังยุ่งอีกหรือว่า ปิดรับออเดอร์ก่อนก็ได้ค่ะให้ครบ1ชั่วโมงก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมาเปิดรับออเดอร์ใหม่เหมือนเดิมนะคะอันนี้ในกรณีที่หนูไม่อยู่ที่หน้าสาขานะลูกหนูอยู่ร้านคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนยังไงนะคะก็สอบถามได้เลยนะคะสอบถามได้เลยจากในไลฟ์สดนี้ก็ได้นะคะหรือว่าหนูจะฝากคำถามไว้ก็ได้นะคะสาวๆหลายๆคนนะคะมีออเดอร์เข้ามาแล้วหรือว่าน้องๆบางคนนะคะหนูไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงหนูย้อนกลับไปดูที่ต้นไลฟ์ได้เลยนะคะจะมีคลิปวิดีโอสั้นๆบอกอยู่แล้วก็ช่วงกลางไลฟ์เนี่ยพี่ก็จะมีขั้นตอนตั้งแต่หนูรับออเดอร์มานะคะแล้วหนูต้องทำยังไงบ้างในโปรแกรม POS 1 2 3 4 พี่ทิกเกอร์ได้แจ้งไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะและสุดท้ายนี้นะคะสาวๆก่อนที่จะลากันไปขอให้สาวๆนะคะ ดูสินค้าให้ดีๆอันนี้สำคัญมากเลยนะลูกการที่เราจะขายได้ขายไม่ได้หนูต้องดูด้วยนะคะว่าสินค้าในร้านของหนูสต็อกของหนูมีครบไหม เราทุกวันนี้พี่เชื่อว่าหลายร้านนะคะ นับสินค้าทุกวัน นับสต็อกทุกวันวันละ 50 วันละ100รายการ แต่ทีเนี้ยพอเรามีช่องทางการขายของเราเข้ามาเพิ่มอีกช่องทางนึงก็คือ FoodPanda หนูต้องเขาเรียกว่าใส่ใจในการนับของนิดนึงเนาะว่าตรงนี้มันมีครบสีครบเบอร์ไหมดินสอเขียนคิ้วมีครบไหมอายแชโดว์มีครบไหมหรือว่าจะเป็นพวกครีม พวก makeup skincare ต่างๆนะคะ มีครบไหมถ้าหนูมีครบหนูพร้อมเปิดออเดอร์เลยแต่ถ้ามีไม่ครบนะคะ หนูอย่าลืมมาดูใน FoodPanda ด้วยนะคะ ก็ต้องแจ้งลูกค้าให้ทราบด้วยว่ามันมีของไม่ครบ แต่ถ้าเกิดว่าหนูลืมที่จะเข้าไปกดปิดการขายใน FoodPanda นะคะ ลูกตรงนี้ถ้าลูกค้าเขาทำการสั่งมาแล้ว แล้วเราไม่มีของให้ลูกค้าตรงนี้มันจะเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นมา ซึ่งพี่ทิกเกอร์ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นกับสาวๆใช่ไหมคะลูก เพราะช่องทางนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยกระจายสินค้าให้กับหนู และเพิ่มยอดขายให้กับหนู เพิ่มรายได้ให้กับหนูอีกด้วย ใครได้ค่าคอมก็คือน้องๆทุกคนแหละได้ค่าคอมอยู่แล้ว ตรงนี้นะคะพี่ๆก็ทำขึ้นมา เพื่อที่ว่าอยากจะให้สาวๆได้เข้าใจนะคะ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนนะคะ กับช่วง New Normal ของเราแบบนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ และพี่คิดว่าหลายๆคนนะทำได้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังปรับตัวเนาะ อันนี้พี่เข้าใจ พี่ก็ปรับตัวเหมือนกัน สาวๆที่อยู่หน้าร้านก็ปรับตัวด้วยเช่นกัน แล้วก็จะปรับตัวไปพร้อมกันนะคะ และพี่หวังว่ายอดขายของเราก็จะพุ่งสูงขึ้นมาอีกด้วยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ มีข้อสงสัยตรงไหนยังไง หนูโทรสอบถามพี่ หรือว่าฝากคำถามไว้ที่ไลฟ์นี้ หรือว่าจะถามพี่ area เลยก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอจากลากันเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ จะมีอะไรมาแนะนำอีกไว้ติดตามกันได้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ